สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทำหอยทอดกระทะร้อนนะครับ วันนี้จะทำแบบทะเล นี่ฮะเครื่องทะเล
ก็ใช้เป็นกุ้งปลาหมึกหอย แล้วก็ใส่ปูอัดด้วยครับ น้ำมันไม่ต้องร้อนนะครับ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนมันจะติดกระทะนะลองเทดูได้โอเคใส่เลย ครับ เทแน่นๆ ตอนลงทีแรกนี่ไฟร้อนหน่อยนะครับ พอเดี๋ยวตอนที่เราใส่ไข่ไปแล้วเนี่ยเราค่อยเบาไฟนะ นี่ครับโอเคทีนี้เราก็เบาไฟได้ แต่ไม่ต้องเบาเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ สักพักหนึ่งก็ค่อยๆลองแซะดูนะครับติดกระทะไหมอย่างนี้โอเคฮะ
สวัสดีครับ วันนี้ มากินหอยทอดกระทะร้อนกัน อันนี้ทำเองเลยนะครับ สูตรเด็ดมาก วันนี้ทำเป็นหอยทอดทะเล เริ่มเลย ฝนมา กรอบนะครับ สูตรที่ทำนี่เป็นสูตรกรอบ เยี่ยม เยี่ยม มด <laughs> ตายเอา มาตั้งอยู่หลังมด ไม่เป็นไร สู้ๆรีบกิน หนีทั้งฝนหนีทั้งมด อร่อยครับ นี่ปลาหมึก หอยทอดที่ผมทำมากินเนี่ยนะครับ เป็นแบบกระทะร้อนนะ สมัยใหม่ กุ้งกับปลาหมึก เป็นกระทะใบเล็กๆครับ กระทะกลมๆ ถ้าเป็นแบบโบราณก็จะใบใหญ่ๆเนาะ คือที่ร้านขายอยู่ จากคลิปที่แล้วที่ ทำส้มตำกินนะครับ มีคอมเมนต์จากน่าจะเป็นลูกค้าผมท่านหนึ่งเขา ท่านคอมเมนต์มานะว่า หอยทอดที่ร้านอร่อย นะครับ ก็เลย เป็นที่มาของคลิปวันนี้ <laughs> คือทุกวันนี้ก็ขายอยู่ นะครับ กินไปนี่มือต้องคอยปัดขาไปนะ มด ขายอยู่ตลาดตอนเย็น ก็ขายดีนะ ก็รอคุณพี่โควิดเขาไปสักที จะได้ออกงานใหญ่ๆกับเขา ผมทำนี่เป็นสูตรแบบ สูตรกรอบนะกรอบนานกรอบจริงเลยล่ะ ซึ่งมันมี เคล็ดลับ เฉพาะตัว สูตรลับสูตรลับ เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าจะสอนวิธีการทำ สูตรแป้งกรอบนะครับ กรอบนานเลยนะไม่ใช่ว่ากรอบแป๊บเดียวนะ คุยซะหน่อย <laughs> กุ้งครับ แบบทั้งเปลือก เดี๋ยวมันดูหอย ชอบไหมดูหอยอ่ะ คือหอยแมงภู่เนี่ยผมก็ใช้หอย แมงภู่ต้มที่เขาขายเป็นถุงละครึ่งโล แต่ว่าผมก็คัดไซส์นะผมเลือกแต่ตัวใหญ่ๆ คือตัวใหญ่นะ มันอร่อยกว่าตัวเล็กๆ พูดไม่ออก อร่อย น้ำจิ้ม ที่ผมทำเนี่ยนะ คือ ผมทำรสจัดเลย ว่าหอยทอดเนี่ยมันเป็นของทอดอะนะเป็นแป้งทอดนี่แหละ คือมันมีความเลี่ยนค่อนข้างสูงอะนะ ในมุมของผมเนี่ยนะ เพราะงั้นเนี่ย น้ำจิ้มที่จะมากินกับมันนะ ผมได้ทำรสจัดแล้ว ตัดเลี่ยนได้ดี ก็เดี๋ยวจะทำคลิปสอนเหมือนกัน อย่าลืมติดตามนะ ใกล้หมดแล้วครับ หล่น มือไม่ว่างกันตอนนี้ มดกัด หนูออกดิบ เวลาที่เราได้กิน ของอะไรที่มัน อร่อยอร่อยนะ มันมีความสุขนะ ใช่ไหม ไก่หมดละ มาคำสุดท้าย ยกจานเลย อร่อยจริง หมดแล้วครับ หอยทอด กระทะร้อน ทะเล ทำเอง กินเอง อร่อยเอง <laughs> สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะ โอเคแล้วก็เหมือนเดิมครับ ฝนมาแล้ว โอเคฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะ มากินอะไรกัน จะไปตรงไหน มาติดตามกันครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับ